สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ๆขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดนะ พี่สามารถโทรหาหนูค่ะ พี่หรือว่า add ไลน์จะพี่จ๋าเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจ้ะ0840659180จ้ะมาจะพี่องค์แรกนะ องค์แรกหนูได้มาเป็นตะกรุดจ้ะพี่นะคะ ตะกรุดนี้เขียนว่าหลวงปู่หมุนนะจ๊ะพี่นะคะรอบอนะรอปอจ้ะพี่นะคะหมุนนะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้จ้ะพี่หนูได้มาแบบนี้นะขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหานะคะ พี่รายการนี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่ นะคะพี่ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋า นะคะพี่มีเลขด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าเลขอะไรนะจ๊ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะ พี่จ๋า500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าเป็นตะกรุดคู่ค่ะพี่นะคะเป็นของหลวงพ่อกันนะคะพี่นะคะ เป็นตะกรุดคู่หลวงพ่อกันนะเป็นเหรียญพ่อกันจ้ะพี่นะคะรายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่จ๋านะคะตามภาพนะคะพี่แล้วจะมีขั้นตุ้มนะ2 ลูกนะคะพี่ มีลงรักหน่อยๆนะคะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่700 บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่เขาเรียกว่าพระกุวัดราชนะจ๊ะพี่อันนี้เขาจะเรียกว่าพระกุวัดราชจ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่ สภาพสวยๆเลยนะจ๊ะพี่นะจ๊ะนะคะ เป็นพระกุวัดราช600 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นพระร่วงรางปืนจ้ะพี่จ๋า600 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นเนื้อสีทองอย่างนี้นะจ๊ะพี่ตามภาพไปนะคะพี่จ๋านะคะ ตามภาพจ้ะพี่นะคะ เป็นเขาเรียกว่าพระร่วงรางปืนนะจ๊ะพี่พระร่วงรางปืนนะ600 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการจะเป็นพระหูยานจ้ะพี่นะคะหูยานนี่ก็600 บาทเช่นกันจ้ะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อจ้ะพี่นะคะน่าจะเป็นโลหะมั้งคะพี่นะคะ เห็นออกทองเหลืองนะเห็นออกเหลืองๆจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ ส่วนรายการจะเป็นปิดตาจ้ะพี่ปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋าเปิดแบ่งปันนะจ๊ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นปิดตาเก่านะจ๊ะพี่500 บาทจ้ะอันนี้จ้ะพี่ได้เป็น พระเนื้อผงเป็นปากน้ำนะคะพี่รุ่น3นะรุ่น3จ้ะพี่มาพร้อมกล่องนะ600 บาทจ้ะพี่นะคะ แน่นมากนะคะพี่ไม่สามารถดึงออกได้ไหมแป๊บนึง อ๋อดึงได้จ้ะพี่ขออภัยจ้ะ600 บาทพร้อมกล่องจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ600 บาทนะจ๊ะพี่พร้อมกล่องนะด้านหลังเป็นยันนะคะพี่นะคะอักขระนะ อักขระยันนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่องค์ที่1จ้ะพี่จ๋านะคะเป็นมาพร้อมกล่องนะคะพี่มาพร้อมกล่องนะคะพี่หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าสวยงามเช่นกันจ้ะพี่นะคะ อันนี้ก็เป็นปากน้ำเหมือนกันนะคะพี่แต่ไม่ได้เขียนรุ่นนะ600 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปิดกล่อง1กล่อง2ก็สามารถแจ้งได้นะคะหรือจะปิดทั้ง2กล่องก็ได้จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากเช่นกันจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่โอเคนะคะองค์ที่2จ้ะพี่ มาได้มา2กล่องนะคะพี่หนูได้มา2กล่องนะจ๊ะพี่จ๋านะคะแป๊บนะจ๊ะพี่ แป๊บนึงนะ โอเคจ้ะส่วนอันจะเป็นเบี้ยแก้จากหลวงพ่อนุ่มวัดนางในจ้ะพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในจ้ะพี่700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่ประหลัดขีกเก่าไม่รู้ที่จะ500 บาทจ้ะ ไม่รู้ที่ไม่รู้เนื้อนะคะพี่ขายวัดใจนะแม่ค้าขายวัดใจนะคะพี่500 บาทจ้ะ สมเด็จก้อนจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ้ะนะคะมีรูตรงกลางนะ รูสามารถมองทะลุได้นะจ๊ะพี่นะคะ สมเด็จก้อนหรือว่าสมเด็จม้วนนะคะพี่นะเขาเรียกสมเด็จม้วนจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่อันนี้จ้ะพี่จ๋าพ่อ เม็ดแตงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะ600 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเม็ดแตงพ่อทวดนะคะพี่มาในเรื่องกรอบพลาสติกนะคะพี่นะคะ สภาพสวยๆมากเลยจ้ะพี่นะคะ600 บาทจ้ะอันนี้จะเป็นกาจ้ะพี่กาน้ำนะหนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะมีเขียนนะ อาจารย์มั่นหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะพี่แต่หนูอ่านเป็นอาจารย์มั่นนะคะพี่นะคะ นะคะพี่นะคะ น่าจะอาจารย์มั่นแหละค่ะพี่นะคะ นี่รอยจานไม่ใช่รอยจานผู้ปิดใต้ฐานเนี่ย นี่นะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทพอจะเป็นกานะเป็นกาน้ำนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นกาน้ำใส่น้ำชานะคะพี่ไปใส่หิ้งพระได้นะนะคะถวายจ้ะพี่นะคะ500 บาทพอจ้า ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นเขาเรียกว่า สังฆจายหลวงปู่ทิมจ้ะพี่อันนี้เป็นเนื้อเทียนชัยเช่นกันนะจ๊ะพี่นะคะอันนี้ขอไปที่900 บาทจ้ะพี่นะคะ มีขุนแผนอยู่1องค์จ้ะพี่นะคะ เป็นสังฆจายนะขุนแผนปู่ทิมนะเดี๋ยวจะวัดหน้ากว้างให้ดูนะจ๊ะพี่หน้ากว้างนะ หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณ3 นิ้วได้จ้ะพี่ส่วนสูงนะส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ4 ครึ่งจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นเนื้อเทียนชัยเช่นกันนะจ๊ะพี่เป็นสังกระจายนะสังกระจายปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานก็จะมีเป็นขุนแผน1องค์จ้ะพี่จ๋านะคะ ใต้ฐานจะมีขุนแผน1องค์นะจ๊ะพี่นะคะพี่ขาสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่900 บาทนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้จ้ะพี่เขาเรียกว่าหลวงพ่อทวดนะเนื้อว่านจ้ะพี่ องค์เล็กนะหน้ากว้างจ้ะพี่องค์เล็กนะหน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณ2 นิ้วครึ่งจ้ะพี่ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ3 ครึ่งจ้ะพี่นะคะ เป็นพ่อทวดเนื้อว่านนะจ๊ะพี่800 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ นะคะพี่ ตามภาพนะจ๊ะพี่พี่จ๋าภาพไม่ชัดนะพี่ไลน์จ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ084จ้ะพี่065จ้ะพี่จ๋า9180จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์ค่ะพี่ค่ะทางร้านใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่นะคะรายการนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงพ่อทวดเนื้อว่านจ้ะ พี่จ๋าอันนี้นะหนูได้มา2องค์นะ เป็นหลวงพ่อทาบทั้งสองนะคะพี่นะคะแค่ตรงภาพไม่เหมือนกันนี่คือองค์ที่1จ้ะพี่นะคะ ด้านหลังเป็นสีผึ้งจ้ะพี่นะคะ อันนี้600 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับองค์ที่1จ้ะ องค์ที่2เช่นกันจ้ะพี่นะคะคุณลูกค้าปิด1 2แจ้งได้นะคะพี่นะคะราคาเท่ากันจ้ะพี่นะคะ600 บาทเช่นกันจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จะเป็นแหวนจ้ะพี่แหวนนี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ แหวนเชือกถักนะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นแหวนเชือกถักจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าโอเคนะคะพี่จ๋าขุนแผนปุทิมจ้ะพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะมีตะกรุดนะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นแผ่นทองจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพไปจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ขาเรา5จ้ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่ 1,400 บาทจ้ะพี่เป็นเนื้อเงินนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นเนื้อเงินนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ 1,400 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเริ่มในกรอบพลาสติกนะเริ่มในกรอบพลาสติกสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋า 1,400 บาทจ้ะพี่จ๋าขุนแผนขี่ไก่จ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าขององค์พระนะดูมวลสารจ้ะพี่นะคะมีลงรักทองหน่อยๆจ้ะพี่นะคะ สนใจภาพไม่ชัดภาพเบอร์แม่ค้าไปไวพี่ไลน์จ้ะพี่ 0840659180จ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะพี่ขุนแผนขี่ไก่นะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นมีดจ้ะเป็นมีดพักหั่นค่ะพี่ เป็นมีดพักหั่นนะไม่ใช่งานะเป็นกระดูกจ้ะพี่นะคะเป็นกระดูกนะ ประมาณ5 นิ้ว 6 นิ้วมั้งคะพี่เล่มนี้5 นิ้ว 5 นิ้วครึ่งนะคะ5 นิ้วครึ่งจ้ะพี่ขอไว้ที่900 บาทจ้ะนะคะ เป็นพระขันจ้ะพี่นะคะเป็นพระขันหลวงพ่อเดิมนะเป็นพระขันหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ หนูขอไว้ที่900 บาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่900 บาทนะคะพี่น่าจะกระดูกนะคะพี่ไม่ใช่งาจ้ะพี่จ๋า เป็นกระดูกนะไม่ใช่งาจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่900 บาทจ้ะ900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่จ๋าเป็นมีดพระขันนะ ส่วนรายการจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดจ้ะพี่เป็นมีดปอกไม้ด้ามงาจ้ะพี่นะคะ ปอกไม้ด้ามงาหลวงพ่อเดิมเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นจักรนารายณ์จ้ะพี่ 2,500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นจักรนารายณ์นะปลายแหลมจ้ะพี่พี่ดูความเก่าของมีดจ้ะพี่นะคะ นี่คือสันมีดจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นมีดจักรนารายณ์นะเป็นมีดจักรนารายณ์หลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาด้ามงานะคะพี่นะคะด้ามงาจ้ะพี่นะคะ 2,500 บาทจ้ะพี่ 2,500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์จ้ะพี่ภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์นะ 0840659180จ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่นะคะ 2,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพอพี่ขามีดจากนารายณ์จ้ะพี่จ๋าขุนแผนจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ นะจ๊ะพี่ องค์นี้500 บาทนะจ๊ะพี่นะคะซูมให้ดูชัดๆเลยจ้ะพี่ นะคะ อันนี้ไม่ใช่ขาดนะเอาไปประกบกันนะคะพี่นะคะไม่ใช่ขาดนะ มาเป็นอย่างนี้จ้ะพี่เหมือนเขาเอาประกบกันจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ สมเด็จจ้ะพี่องค์ที่1จ้ะพี่จ๋านะคะ พี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ ผิวมันๆจ้ะพี่จ๋านะคะคราบเขียวๆจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่องค์ที่1จ้ะ รายการนี้เช่นกันจ้ะพี่สมเด็จจ้ะพี่จ๋าอันนี้ได้มาแบบนี้นะคะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าได้มาแบบนี้จ้ะพี่จ๋านะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่องค์นี้นะ องค์นี้แม่ค้าขอไปที่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะสมเด็จองค์ที่2จ้ะพี่500 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นสมเด็จวัดเกตนะมาแบบหุ้มลวดค่ะพี่นะคะ อันนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสมเด็จวัดเกตจ้ะ พ่อป่านจ้ะพี่พ่อป่านนะนะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะองค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ สภาพสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พระเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่ไม่ทราบนะว่าเขาเรียกว่าหลวงพ่ออะไรจ้ะพี่จ๋านะคะได้มาแบบนี้จ้ะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะ ด้านหลังมีรอยจานจ้ะพี่มีลงรักนะคะพี่นะคะ ด้านหลังมีรอยจานจ้ะพี่แล้วก็มีลงรักจ้ะพี่จ๋านะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ พ่อโบยมั้งคะพี่ถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดพ่อโบยนะคะพี่ถ้าพูดผิดยังไงต้องกราบขออภัยจ้ะนะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ อันนี้หลวงพ่อทบหรือเปล่าจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่ด้านหลังมียันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อทบหรือเปล่านะคะพี่500 บาทจ้ะ รูปหล่อค่ะพี่ชินราชจ้ะพี่เป็นพระพุทธชินราชหลวงปู่เผือกนะ เป็นพระพุทธชินราชหลวงปู่เผือกจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋าองค์นี้500 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ พระมเหสวนจ้ะเนื้อโลหะจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่สวยๆจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยกว่านี้ไม่มีแล้วจ้ะพี่จ๋านะคะหลวงพ่อทา500 บาทจ้ะ เหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆเลยจ้ะพี่500 บาทจ้ะ หลวงพ่อท่านฉุยจ้ะพี่นะคะ องค์นี้ห่วงเชือกไหมคะพี่นะคะ500 บาทนะคะพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้เหรียญเขาบอกว่าหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่แต่หนูไม่ทราบนะคะพี่นะคะ เป็นเหรียญเก่านะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้มาเป็นทรงหัวใจจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบหลวงพ่อนะ แต่รู้ว่าลำปางนะอ่านข้างละข้างตรงท้ายว่าลำปางจ้ะพี่น่าจะเป็นพระทางเหนือจ้ะพี่นะคะ น่าจะเป็นพระทางเหนือจ้ะพี่500 บาทจ้ะ เหรียญกลมพ่อกลัวจ้ะพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่เหรียญกลมพ่อกวย700 บาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อปานหรือเปล่านะคะพี่นะคะ วัดบางเฮ้ยนะจ๊ะพี่วัดบางเฮ้ยจ้ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พ่อกันจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่ตามภาพนะคะพี่เพราะเป็นพระหมอมาได้นะคะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เต่าจ้ะพี่เต่า อันนี้600 บาทจ้ะจับขอบจ้ะ เต่าจับขอบนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พระกิ่งจ้ะพี่เป็นพระกิ่งนะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานเหมือนมีรอยจานนะคะพี่นะคะไม่ทราบว่ากิ่งไหนนะคะพี่นะคะตรงนี้ก็จะมีรอยจานหรือเอกลักษณ์เช่นกันนะจ๊ะพี่500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานมีรอยจานจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามภาพนะคะพี่500 บาทจ้ะ องค์นี้จ้ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่ออะไรเอ่ยไม่มั่นใจนะคะพี่นะคะ ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่วัดท้ายน้ำปี15จ้ะ นะคะ องค์นี้500 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าวัดท้ายน้ำจ้ะ พระรอดจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะนางพญาจ้ะพี่ นางพญาหรือพระผงสุพรรณเอ่ยไม่มั่นใจนะคะพี่นะคะเพราะว่าคล้ายคลึงกันนะคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ พ่อทวดจ้ะนะคะ หลังหนังสือจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญจอบจ้ะพี่พ่อเงินจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญจอบพ่อเงินนะจ๊ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะปิดตาเขาว่าเป็นปู่ไข่วัดเชิงเลนนะจ๊ะพี่นะคะแต่หนูไม่มั่นใจนะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ปิดตาปู่ไข่จ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่500 บาทจ้ะ ปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่องค์นี้700 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆนะคะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดนะจ๊ะพี่ add ไลน์นะพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยจ้ะพี่0840659180นะคะฝากคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีจ้า